อ่ะขอบคุณครับ
โอเค
และนี่เอามาให้เฉย
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะ
อันนี้เอามาให้เฉยๆแล้วให้ชับเอง
ให้ซับหน้าไง ซับเองซับเอง ซับเองบ้าง
โอเคโอเคได้ได้
ครับผม
อยู่ข้างในไม่เป็นแบบนี้นะ
เออ
เราเลยเราเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้เรายังไงครับเซน
เรามี อะ เก่งเซนยังไงครับครับผมเดี๋ยวมีหนึ่งเพลงมาฝากจากเพลงเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าอยากลองด้วย ปักอะไรนะ ปักอะไรปักปักเก่งเก่งยังนานทำไมต้องมีต้องมีแบบจังหวะนี้ขึ้นมาด้วยอ่ะ
ตอนนั้นตอนอัดอยู่ไอ
อ่า
ไอออกมาพอดีโปรดิวเซอร์บอกเฮ้ยเจ๋งว่ะเอา
เทปเทปมากโอ้โหได้เลยใช่ไหม
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับเออ
ครับผม
ไม่เคยรู้ใช่ไหม
ไม่เคยรู้รู้วันนี้แหละ
รู้วันนี้แล้วเหยียบไว้เลยนะ
โอเค
เออ มันเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวพี่ดิวยังไม่ต้องขึ้นมานะครับใน ปาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขอโทษไปครับพี่ดิวแป๊บนึงขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรนะพี่ดิวได้ยินแล้วนะ
พี่ดิวไม่มีไมค์พูดไม่ได้
ใช่ ทำไมเมื่อกี้เจ๋งโอเคครับอ่ะ
ครับผม
เรามาเลยดีกว่าครับ
เพลงอะไรเอ่ย
นายจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเป็นผู้รุ้นเป็นผู้รุ้น
โอเค
ถามกันอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับพี่
จะได้รู้ว่าต้องร้องเสียงอะไรเออ
อ๋อ โอเค แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แต่จริง
เฮ้ย
บอกฉันที่ว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน
ฟิล์ม
จะทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยเป็นหัวใจ
เล็กมาก
ให้รักเธอง่าย
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรอ่ะ ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้จะไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันได้ยังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร เพราะว่าข้างใน ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิ
ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดแค่ได้รู้ไม่เป็นไร เพราะจะเอาใจเราแสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แต่แต่จริง บอกสิว่าอย่าไม่ใช่ฉัน
โอเค
อาจเป็นฟ้าที่ข้างบนหรือไกล ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักกันสักทีบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉัน ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่มันรักโดยโดยจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร เพราะว่าข้างใน ห้ามใจไว้ไม่ได้
เอาช่วยกัน เยี่ยมมากขอบคุณแฟนคลับพี่รุจทุกคนด้วยครับผม
เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ถ้าไม่ใช่เก่งเซ็งตัวจริงนะครับ
ยังไงฮะ
เก่งเซ็งตัวจริงต้องร้องผิดครับ
เป็นสไตล์
เป็นครั้งแรกที่รักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร เพราะว่าข้างในได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ขอบคุณพี่รุจด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ พี่ดิวขึ้นมา